สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Isuzu D-Max 2.5Z HILANDER ปี 2013 ราคาขายอยู่ที่ 399,000 บาท เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ออกรถจบอยู่ที่ 3,000 บาท ผ่อน 7,900 6 ปี ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล 2,500 ซีซี ตัวยกสูงครับ HILANDER เครื่อง 2,500 รถสวยบางเดิมครับ ไม่มีชน ภายในสะอาดเรียบร้อย มาพร้อมแม็กแต่งขอบ 18 TE 37 ไมล์วิ่งน้อยครับ 88,000 กิโล สนใจดูรถได้ที่พัฒนาการตัดใหม่เขตประเวศกรุงเทพครับ เบอร์โทรติดต่อ 0614432829 ทางร้านเรามีประกันหลังการขายนะครับ รับประกันทุกระบบเลยครับ 1 เดือน หรือจะดูรถคันอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่เพจขายรถมือสองนายหน้าโก๋กฤษตามลิงก์ข้อความด้านล่างเลยครับ